ใจตัวเองดูก่อน ว่าที่แท้จริงแล้ว ใจของตัวเรานั้นต้องการสิ่งใด ธรรมชาติของใจนั้นต้องการความเป็นอิสระจากสังขาร ไม่ว่าจากกายสังขาร วจีสังขาร หรือจิตสังขาร ไม่ว่าสังขารนั้น กายสังขารนั้นจะเหมาะสมหรือไม่ วจีสังขารนั้นจะเหมาะสมหรือไม่ จิตสังขารนั้นจะเหมาะสมหรือไม่ จริงๆแล้วใจก็ไม่ต้องการทั้งสองอย่างเหมาะไม่เหมาะใจก็ไม่ต้องการ เพราะว่าใจนั้นไม่ต้องการสังขารใดๆเลย เพราะใจนั้นต้องการวิโมกข์หลุดพ้นจากสังขารอยู่แล้ว วิมุตติหลุดจากสังขารอยู่แล้ว หรือว่าสุญญตาว่างจากสังขารอยู่แล้ว แต่เพราะคนเราต้องติดต่อนะติดต่อซึ่งกันและกันนะมีสื่อที่จะต้องพูดคิดทำร่วมกันบ้างต่างกันบ้าง หรือต่างคิดต่างพูดต่างทำบ้าง เราจึงไม่สามารถที่จะไปเพ่งโทษสังขารซึ่งกันและกันได้ การยอมรับในสังขารว่าบางครั้งสังขารที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมก็อยู่ด้วยกัน เหมือนอาหารสุกมันก็มาจากดิบนะหรือว่าสุกแล้วอาจจะเสียก็ได้ดีแล้วอาจจะเสียก็ได้ ความสะอาดก็มาจากความสกปรก สกปรกแล้วเดี๋ยวก็ไปสะอาด ความสุขแล้วเดี๋ยวก็ทุกข์ดีใจและเสียใจชอบและไม่ชอบ ซึ่งเรื่องของสังขารก็เหมือนกันนะมันมีทั้งสองอย่างรวมกัน เราจึงไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ก็เลยต้องปลงสังขาร โดยการถามใจตัวเองว่าเราหลงสังขารอยู่หรือเปล่า ถ้าหากเราไม่หลงสังขาร สังขารดีไม่ดีเราก็ไม่ว่าอะไร เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ เราก็จะไม่ติไม่ว่านะหรือว่าไม่ต้องขัดแย้ง หรือว่าแตกความรักความสามัคคีในหมู่คน หมู่สัตว์ ซึ่งกันและกัน คนเราที่แตกความสามัคคี แตกความรักความเข้าใจ ในหมู่ญาติ ในเพื่อน ในคนรัก คนรู้จัก ก็เพราะว่าปลงสังขารไม่ได้ ยึดถือสังขารในเรื่องของคำพูดที่เหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรดีไม่ดี หรือความคิดนะที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ หรือการกระทำที่เหมาะสมถูกต้องหรือไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องไม่ดีงาม คนเราก็เลยสับสนฟุ้งซ่านเครียดกับความคิดคำพูดการทำของตัวเองและผู้อื่นว่าจะตัดสินใจเอาประโยชน์สุขส่วนตัวหรือว่าส่วนรวมดี ซึ่งไม่ว่าเราจะตัดสินใจยังไงก็ผิดหมด ท่านก็เลยให้สงบใจ สงบใจปลงสังขารดีไม่ดีก็ไม่เอา จะบุญจะกรรมก็ไม่เอา จะดีจะชั่วก็ไม่เอา จะดีจะร้ายก็ไม่เอา จะชั่วจะดีจะร้ายยังไงก็ไม่สนใจนะท่านให้ปลงสังขารอย่างนี้ การปลงสังขารให้ปลงอย่างนี้ ถ้าหากเราสงบใจ สบายใจ ใจผ่องใสใจ ยิ้มแย้มแจ่มใสและใจหลุดพ้นแล้วก็ไม่ได้ห่วงสังขารว่าจะดีจะชั่ว พูดง่ายๆว่าจะขาวจะดำ จะสวยไม่สวยหล่อไม่หล่อสะอาดไม่สะอาด จะแข็งแรงไม่แข็งแรง จะมีแรงไม่มีแรง ก็คือไม่ได้สนใจในเรื่องของสังขาร จะมีโรคไม่มีโรคจะแก่ไม่แก่จะเจ็บไม่เจ็บจะตายไม่ตายก็ไม่ได้สนใจเรื่องสังขารเพราะว่า คนเรา มีหน้าที่ปลงสังขารกันทุกคน แต่มันอยู่ที่ว่าใครจะสงบใจทำใจได้ หรือว่าสบายใจได้กับการที่เราต้องอยู่กับสังขาร ที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตบ้างใครทำใจได้อยู่ได้ก็ ไม่เป็นไรเพราะปลงสังขารได้แล้ว ถ้าปลงสังขารไม่ได้แสดงว่ายังไม่เข้าถึงธรรมเลย เพราะว่าแค่สังขารนี่เป็นเรื่องพื้นๆของคนที่ศึกษาปฏิบัติธรรม ถ้าเรื่องบุญบาปดีชั่วสุขทุกข์ ใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรปลงไม่ได้ ก็แทบจะไม่มีความสามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้เลย เพราะว่าแค่สังขารก็ผ่านไม่ได้แล้วนะจะให้ทะลุเข้าถึงธรรมบรรลุแจ้งในธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ได้แต่มองเห็นได้แต่ฟังได้แต่รู้ นะได้แต่เข้าใจแต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงได้หรือว่าทะลุได้เพราะว่า สังขารยังอาลัยกับอะไรกับสังขารอยู่ยังจดจ่อจดจ้องยังเพ่งโทษเพ่ง คุณเพ่ง ดีเพ่งร้ายสังขารอยู่ บุคคลนั้นก็เลย จะต้องพบเจอกับ วิบากกรรมในเรื่องของสังขาร อีกนานเพราะว่าไม่เบื่อหน่ายไม่คลายความยึดติดไม่คลายความกังวลไม่ข้ามพ้น ห่วงความดีความชั่วได้ก็เลยนิพพานไม่ได้ นะแต่ถ้าเราอยากนิพพานเราก็ปลงสังขารนะปลงสังขารเราจะวางใจได้ ถ้าเราวางใจไม่ได้เราก็ไม่สามารถเข้าถึงพระไม่ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราเข้าไม่ถึง เพราะว่าพระที่เราจะเข้าถึงได้ต้องด้วยความศรัทธา เชื่อในความ จริงของธรรมะที่ว่าไม่กังวลไม่ยึดถือในเรื่องของสังขาร ของตัวเราเองและผู้อื่นนั่นจึงสามารถปล่อยวางปลงได้ละได้คลายได้ เพราะในสังขารของเรานั้นมีทั้งบุญและกรรมตกแต่งมา มันจึงมีทั้งส่วนที่สะอาดและไม่สะอาดอยู่ทั้งภายในกายและนอกกายส่วนที่ดีและไม่ดี ทั้งของเหม็นของหอมที่เพราะและไม่เพราะที่สะอาดและไม่สะอาดทั้งสุขและทุกข์ แต่คนเราไม่ได้มองตัวเองไม่ได้ปลงสังขารตัวเองก็เลยไปเพ่งโทษสังขารผู้อื่น ในเพศในภาวะในวัยในคุณสมบัติในคุณธรรมในศีลธรรมจริยธรรมและมโนธรรม เป็นเหตุให้ตัวเองเข้าไม่ถึงธรรม ซึ่ง บุคคลที่ไม่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยจึงเป็นเหตุให้เข้าถึงพระนิพพานไม่ได้ ท่านจึงให้ปลงสังขารแต่คนเรา ไม่เข้าใจเรื่องสังขารนะก็เลยปลงไม่ได้ก็เลยไม่มีธรรมะ เป็นที่พึ่งนะสลัดที่พึ่งอันดีงามไปเสีย หรือว่าหมดศรัทธาในธรรมะไปเสีย ซึ่งธรรมะจริงๆอยู่ที่ตัวของเราเองทุกคน นะทุกคนสามารถเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมได้ทางใจ แต่ว่า น้อยคนมากที่จะ เห็นแจ้งในเรื่องธรรมะมัวแต่สนใจในเรื่องพฤติกรรมของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในเรื่องของเพื่อนสหพรหมจรรย์ในเรื่องของตัวเองรังเกียจเบื่อหน่ายตัวเอง แทนที่จะใช้ตัวเองหรือว่าคบกัลยาณมิตรหรือว่าอาศัยพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ชี้นำหนทางความสว่างความสงบใจ ก็เราก็ไม่ทำกันอย่างนั้น เพราะว่ามัวแต่มีความหลงในสังขารคิดไปเองรู้สึกไปเองเข้าใจไปเองพูดง่ายๆเอาแต่คิด พูดทำวกวนแต่เรื่องสังขารเหมาะไม่เหมาะควรไม่ดีใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงถูกไม่ถูก พูดง่ายๆหลงภูมิหลงภพ หลงความมีความเป็นหลงตัณหานั่นเอง หลงในสิ่งที่ตัวเองรู้ตัวเองเห็นได้ยินสัมผัสแต่ไม่เข้าถึงความเป็นจริง ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวชและเบื่อหน่ายในสรรพสัตว์ที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรควรไม่ควรเนี่ย หลงแต่สิ่งเหล่านี้หลงแต่สิ่งที่เป็นบวกลบคูณหารไม่นอกเหนือไปได้เขาเรียกว่า หลงสังขารถ้าเรารู้จักสังขารจริงๆเนี่ยเราจะสงบใจได้ เราสามารถคิดพูดทำกับทุกคนได้อย่างเปิดเผยได้อย่าง ปลอดโปร่งและเบาสบายปลอดภัยและอบอุ่นและมีชีวิตอยู่อย่างไม่ต้องกังวลไม่ต้องยึดถือ แต่นี่คนเราหวั่นไหวในสังขารนะปลงสังขารไม่ได้กลัวสังขาร ก็เลยไม่สามารถข้ามพ้นบ่วงแห่งทุกข์ไปได้เหมือนเราเห็นไฟเราต้องข้ามไฟไปเลยเราเห็นกำแพงเราเดินชนกำแพงให้ทะลุไปเลย มันเป็นอย่างนั้นสังขารนะกันสารมันหลอกตามันเป็นมายาเป็นภาพลวงตาเป็นเสียงลวงหูเป็นอารมณ์ลวงความรู้สึก เป็นความคิดเนี่ยสำคัญความคิดลวงให้เราไม่สามารถออกจากความคิดได้คิดแต่เรื่องสังขาร พูดง่ายๆคือเรื่องเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรดีไม่ดีใช่ไม่ใช่แค่นี้พอเราติดบุญติดบาปติด กรรมติด กุศล อกุศล เมื่อติดแค่เรื่องแค่นี้ก็เหมือนว่าเราสะดุดล้มนะมันก็ไม่สามารถที่จะ ยกขึ้นมาได้ล้มแล้วไม่ยกขึ้นหมายความว่าไม่สามารถข้ามพ้นไม่มีกำลังศรัทธา หรือว่ากำลังความเพียรกำลังสติกำลังสมาธิกำลังปัญญาไม่เพียงพอนั่นเองเขาเรียกอินทรีย์ไม่แก่กล้าเขาเรียกอินทรีย์ยังอ่อนถ้ายังศรัทธาไม่ศรัทธาชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่จริงๆอันนี้แสดงว่ายัง อ่อนไหวเหมือนยอดไม้อะ เจอความเปลี่ยนแปลงเจอความไม่ใช่อย่างที่คิดอย่างที่ เคยเห็นเคยเรียนเคยจำมาอย่างนี้ก็หวั่นไหวแล้ว ก็เหมือนไม่ใช่อย่างที่เคยรู้เคยเห็นมา ก็ตอนลมไม่ไหวมันก็นิ่งแหละคนเรามันก็อย่างที่คิดแต่ว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงคือลมมาไหว แต่ถ้าไม่มั่นคงจริงๆนี่ ก็ยอดก็หลุดก็หักก็หมายความว่าศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาก็ ล่มสลายนั่นแสดงว่าเป็นคนที่ไม่มี ธรรมะในหัวใจเลยมีแต่เรื่องของ อักขระพยัญชนะที่เรียนรู้ที่เคยฟังเคยได้ยินเคยปฏิบัติมาแล้ว ไม่ใช่ของจริงถ้าของจริงจะไม่เสื่อมนะปลงสังขารได้แล้วก็จะไม่เสื่อม ไม่เสื่อมในธรรมไม่เสื่อมในศรัทธา ไม่เสื่อมในศรัทธาไม่เสื่อมในความเพียรสติและสมาธิไม่อย่างนั้นและเสื่อมเสื่อมและเข้าสมาธิไม่ได้สติ ไม่เกิดขึ้นต่อเนื่องปัญญาก็ไม่สว่างศรัทธาก็ไม่สม่ำเสมอหรือว่า ความเชื่อในเรื่องของพระนิพพานไม่ จริงนะรู้จักแต่ว่าเข้าไม่ถึงจริง ท่านก็เลยให้เรา ปลงสังขาร ปลงสังขารแล้วเราจะไม่อะไรกับอะไรในสังขารแล้วเราจะนิพพานและสามารถที่จะสร้างศรัทธาที่มี ก็จะดับทุกข์แล้วก็ทุกข์ที่มีก็จะดับไปทุกข์ที่เกิดจะไม่เกิดเมื่อเรามีศรัทธามี ความเพียรมีปัญญาดีแล้วเดี๋ยวอะไรอะไรก็คลี่คลายผ่อนคลายไปเอง ฉะนั้น ปลงสังขาร ดีๆกันทุกคนนะสุขังเสติ